ตอนสายๆอย่างนี้ผมชอบกินกาแฟสักแก้วหนึ่งถ้าเกิดว่าอากาศร้อนอาจจะไปกินกาแฟปั่นข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนมาก และไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จะกินกาแฟ อ่าเขาเรียกเป็นลาเต้ลาเต้ร้อนในสูตรของผมมิสเตอร์เซียนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอร์แล้ว ปิดตรงนี้เข้าไปก่อนครับ ชุบชุบชุบหนึ่ง ห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนของผมในตัวนะครับ โอเคอุณหภูมิตอนนี้ที่เชียงของนี่ อยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบสอง สามสิบสามนะ นั่นน้องแก้มกำลังดู แก้มดูอะไรอยู่จ๊ะ ช่องของใคร อี วี My Tube มาคิดมาดูช่องของมิสเตอร์เซียสิ <laughs> โอเคครับก็ กาแฟของผมผมซื้อเครื่องทำกาแฟมือสองมาแนะนำนะครับใช้ดีครับของ วีนาพัชเนี่ยของซีโก้อะไรเนี่ย นะครับก็ใช้ง่ายมากเรากดปุ่มนี้หนึ่งปุ่มนะ นะครับ กาแฟที่ผมกินเนี่ย ผมจะไม่ใส่น้ำตาลเลยฮะผมก็จะเป็นกาแฟ กับนมเลยนะครับ พอกดปุ่มปุ๊บเนี่ยพอตรงนี้มันกระพริบนะรอแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้เราก็ ผมมีนมจืดอยู่ด้วยครับนมจืดบางรุ่นเนี่ยมันจะมี ความหวานอยู่หน่อยๆด้วยนะฮะ ผมเมื่อเช้านี่ยังไม่ได้ล้างครับผมรอแป๊บนึงครับ แก้มครับฝากเก็บตู้เย็นให้พ่อหน่อยนี่ ออกกล้องคุณพ่อด้วยนะ
อะไรนะคะ
ออกกล้องคุณพ่อด้วย <laughs> รอแป๊บนึงครับ ระวังครับดูตรงข้างบนครับให้มันมีน้ำอยู่ด้วยนะน้ำมันหมดแล้วมันก็อาจจะมีปัญหา แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องเติมกาแฟ เพียงแต่ใส่กาแฟตรงนี้ไปนะครับ ครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบซื้อมาจากร้านปูเป้เชียงของนะ พอมันนิ่งปุ๊บเรียบร้อยครับกดปุ่มกาแฟนี้ ปุ๊บมันก็ทำงานครับนี่ครับ ไหลออกมาเลย แก้วฮอตเซียครับเนี่ย ง่ายไหมครับ หลังจากนั้นก็เอาออกมา ในขั้นตอนการทำ ฟองนมก็กดปุ่มนี้ทีนึงชุบ เตรียมนะครับ แก้แป๊บปิดแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเสียงมันเข้าลูก ก็ ก็ต้องแก้มาถ่ายถ่ายพ่อแป๊บนึงพ่อจะทำฟองนมมันต้องใช้สองมือแก้มยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้ จับตรงนี้เลยแล้วพ่อจะไปทำต่อโอเค ให้เห็นหัวพ่อด้วยนะ
ค่ะ
นี่ครับ ก็เอาตรงนี้เข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็ เปิดตรงนี้เลยนี่คือแก้มมาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ตรงที่พ่อทำฟองนม
ค่ะ
คือให้หัวเนี่ยมัน อยู่ระหว่างนมกับอากาศให้จุ่มไปนิดๆครับ นมก็จะฟูขึ้นมา เขาบอกว่าจะให้ดีเนี่ยนมจะต้องเย็นแล้วก็ ภาชนะที่เราใช้เนี่ยจะต้องเย็นด้วย มันจะทำให้นมมันฟูมากขึ้นนะ เนี่ยเริ่มฟูแล้วครับ นี่ครับนี่เป็นกาแฟลาเต้ร้อน ฮอตเซียนะฮะ พอไหวนะแก้มพอยัง
ใช่ค่ะ
พอยังครับ
พอแล้วค่ะ
<laughs> โอเคนี่ของแก้มแล้วก็ปิดครับ ปิดปุ่มนี้เลยครับ แล้วเราก็เอานี้เดนทิ้งออก
อืม
แรงดันออกไปฮะ นี่ครับแล้วก็คลึงนมนี่เขาเรียกว่าคลึงครับ ให้ฟองมัน เนียนๆครับ เสร็จแล้วการเทนี่สำคัญมากนี่ครับ เขาจะเทเป็นรูปหัวใจรูปอะไรก็ได้หมดวันนี้คุณพ่อจะเทเป็นรูป หัวใจแล้วกันง่ายสุดครับ โอ้ไม่เป็นครับ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับกาแฟสูตรของมิสเตอร์เซีย ลาเต้ร้อนเดี๋ยวผมไปนั่งทำงานแล้วก็กินด้านในครับ มีโอกาสถ้าแวะมาเชียงของเดี๋ยว ทำให้ชิมหนึ่งแก้ว โอเค thank you สุดยอดครับอร่อยมากๆ